จริงๆแล้วบางบ้านที่มาเรียนกับครูแล้วมี2คนนะคะ2คนหรือเรียนพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ย รวมกันอะแล้วส่งก็ได้ แล้วมันส่งอะไรได้บ้าง ส่งได้ทุกอย่างค่ะ ส่งให้คนสัตว์สิ่งของ ได้หมด แต่ขอให้มีเขาเรียกว่ามีเป้าหมาย เรื่องเดียวกันว่าจะทำอะไร ไม่ขัดกันไม่มีการขัดกัน เหมือนครูบอกว่า2คนอ่ะเหมือนทำงานร่วมกับครูเลยแบบเนี้ย แล้วเรา2คนก็ แค่คิดแล้วรู้สึกมันก็วึบเข้ามาทันทีเลย มันเนียนแล้วมันแน่นมันแน่นได้ทันทีควบเขาเรียกว่าควบรวมได้ทันที ถ้าเราฝึกกันแบบนี้ได้อะสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ เวลาที่เราคิดจะทำอะไรที่สร้างประโยชน์ที่มันเป็นประโยชน์อะค่ะ มันจะมีพลังอะมากขึ้น เช่น สมมุติมันเกิดเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันฉุกเฉิน แล้วมันมีคนที่แบบตกใจ มีการตกใจกับสิ่งนั้นอะสูงๆ บางทีคนคนเดียวลงพลังงาน เอาไม่อยู่อะ สามารถส่งแบบ2คนอะลงไปได้เลย ครูเคยทำกันตอนนั้นมันมีเคสที่ เด็กถูกยิงเสียชีวิตอะ แล้ว รวมพลังงานกันสูงมากเลยแล้วทำกันในโลกกันเนี่ย ไม่ได้ด้วยวันนั้นอะต้องออกไปทำกันข้างนอกอะแล้วส่งพลังงานกลับมาข้างในเพราะความโศกเศร้ามันสูงมากเกินกว่าที่ เขาเรียกว่าพลังงานบวกไม่พอพลังงานที่จะเข้าไปบวกที่จะไปที่จะไปเคลียร์ประจุตรงเนี้ยไม่พอ ต้องเอาพลังงานจากควอนตัมสนามพลังงานข้างนอกที่เพียวบริสุทธิ์จริงๆอ่ะส่งลงมา ถึงคลายเขาเรียกว่าถึงคลายได้แต่ก็ไม่ใช่คลายได้ทันทีต้องใช้เวลา เป็น10นาทีเหมือนกันถึงจะคลายได้ ถึงบอกว่าตอนเนี้ย ถ้า เราไปเจอกลุ่มคนที่มีความเครียดสูงๆอ่ะแล้วเราเอาไม่ไหวอ่ะทางเดียวคือถอยอ่ะ ไม่ต้องฝืนเพราะว่าไม่งั้นจะมีเราอีกคนนึงอยู่ในนั้น แต่ถ้าตรงนั้นเรามีพวกค่ะเรียกพวกไปได้ นะเรียกพวกเราไปได้อย่างเงี้ย ดูด้วยว่าระดับพลังงานอ่ะเราไหวไหมหรือเราอ่ะวางใจเชื่อมต่อกับสนามพลังงานข้างนอกได้เป็นหนึ่งเดียวโดยไม่ลังเลสงสัยไหมถ้าไม่ลังเลสงสัยอ่ะพลังงานก็จะเชื่อมต่อมา แต่ว่าถ้าตรงนั้นมีความเครียดสูงมาก มีความเครียดมีความกดดันเช่น สงครามเลยแบบเนี้ยภาวะสงครามเลย เราหย่อนพลังงานไปคนเดียวอ่ะแรงมันอ่ะเหมือนกับส่งมาเหมือนเราเป็นท่อที่ต้องรับและต้องส่งรับต้องส่งอ่ะเครื่องร้อนเลยค่ะแกนสันหลังเราเนี่ยจะร้อนตัวร้อนขึ้นมาเลยอันนี้คือเยอะเกินไปทำไม่ไหวให้หยุด แล้วก็ให้พักแล้วก็มาทำต่อ พักเครื่องมาทำต่อ2 รอบ3 รอบเช้ากลางวันเย็นก็ได้ถ้าจะเคลียร์พลังงานในจุดที่มันวิกฤตมากจริงๆอ่ะไม่ต้องปล่อยตัวเองให้มันไหลเพราะว่าพลังงานเวลาเคลียร์จุดที่มีประจุลบสูงอ่ะ มันจะไม่หยุดค่ะ มันจะไม่หยุดทำมันจะนั่งทำอยู่งั้นนะเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงมันก็จะทำอยู่งั้นน่ะแต่ร่างกายเราอาจจะไม่ไหว เพราะนั้นอาจจะต้องมีเบรกหรือถ้ามันร้อนจัดต้องกินน้ำดื่มน้ำเข้าไปอย่าปล่อยให้ร่างอ่ะมันไอ้นี่มากเกินไป นะในเนี้ยบางทีมันมีบางคนที่อาจจะต้อง ได้รับประสบการณ์ที่ครูบอกนี่แหละ เพราะฉะนั้นครูบอกไว้ก่อนอย่าปล่อยให้เครื่องร้อนจัดโครงสร้างร่างกายเราก็เหมือนเครื่องยนต์ แล้วก็ดื่มน้ำบ้าง ถ้าเราต้องไปดิวงานหรือจุดนั้นเป็นจุดที่มีพลังงานสูงๆเช่น บางที่ดินน่ะ มันมี ที่ดินบางที่ดินเป็นที่ดินต้องคำสาปหรือบางทีเราไปสถานที่บางสถานที่อ่ะแล้วเป็นจุดที่แบบวิญญาณเยอะมากเลย แล้วกลูกันเข้ามาหาเราเลยอ่ะ คือเขาไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยพวกเนี้ย แล้วเราดันเข้าไปพอดีแล้วเราก็จะมีแสงที่เขารู้ว่า มันไม่มีไม่กี่คนน่ะที่มันจะมีมันหายากเอาเป็นว่าพวกเนี้ยเขาจะรู้ หายากคนที่มีระดับแสงพลังงานหรือ พลังงานที่สั่นสะเทือนออกมาของจิตเป็นอย่างเงี้ยจิตวิญญาณนั้นน่ะจะกรูกันเข้ามาเหมือนกับ ช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วยหน่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็ส่งพลังงานไปได้โดยการชิลพลังงานก่อน แต่เอาไม่อยู่หรอกค่ะ คุณต้องแบบส่งพลังงานเหมือนแผ่เมตตาอย่างเดียวแผ่ไม่ไหวเยอะจัดก็กลับบ้าน แค่นั้นอะ ครูเคยพีคสุดๆที่เคยทำ ส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์พวก <coughs> สึนามิอย่างเงี้ยหรือเหตุการณ์แบบ ตอนนั้นมีน้ำท่วมหนักที่อินเดียเนาะ อย่างเงี้ยรู้ก่อนรู้เหตุการณ์ก่อนมีจิตวิญญาณมาก่อน กลูกันมาก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุ ซึ่งเมื่อก่อนก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยมันจะมีอะไร แต่พอ อยู่ๆมันเกิดการขอปลดปล่อยเยอะๆแล้วพอได้เคลียร์แล้วอีกวันอีกไม่เกิน2 วันก็เกิดเหตุการณ์ น้ำท่วมใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้โชคดีคือไม่ค่อยได้ทำละ เพราะว่ามาสอนเขาก็เลยให้เปลี่ยนงาน งานก็เลยน้อยลง